สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้แอดได้มาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับตามตัวเลขปู่ทองคำ ตามที่ FC ขอมานะครับว่าปู่ทองคำให้ตัวเลขงวดที่ผ่านมา 97 นะครับวันนี้ก็โตอีกนะครับว่าปู่ทองคำนะท่านได้ฝันว่าตัวไหนได้เลขตัวไหนนะครับเดี๋ยวมาตามดูอีกนะครับอย่าลืมติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ด้วยนะครับ แอดได้มาถึงที่แล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับคุณผู้ชมครับอยู่อุดรธานีครับวันนี้ก็เต็มๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูเล่าความฝันของปู่ทองคำว่าจะได้ตัวไหนฟังชัดๆฟังให้จบนะครับคุณผู้ชมอย่าเพึ่งไปไหนคลิปนี้นะครับพลาดไม่ได้ครับเลขปู่ทองคำนะครับเดี๋ยวไปตามเล่าความฝันตามความฝันปู่ทองคำ
4
ด้วยกันครับ
6 0 8 3
เลขปู่ตัวไหนนะเลขของปู่นี่บอก
นี่ปู่
อ๋อเลขปู่ก็53กับ94 60 83อ๋อ3ตัวบันไดปู่
สามตัว
เอาสองตัวนี่นะมันค่อยนี่สามตัวมันอะไรนี่
สามตัว 3 9
เน้นตัวใดปู
หลวงปู่มัก95เด้
หามันเข้าอันนี้แล้วมันเลยดัง
มันเลขดังเขาต้องเอาตัวนี้
นะครับเราก็ได้ถวายให้ปู่เรียบร้อยแล้วนะครับญาติธรรมนะครับผมท่านใดที่โอนปัจจัยมานะครับผมนะครับต้องขอขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆช่องขุมทรัพย์พญานาคครับคุณผู้ชมครับวันนี้เอได้เดินตาม ปู่ทองคำนะครับที่จังหวัดอุดรธานีนะครับคุณผู้ชมนะครับมาถึงสถานที่เรียบร้อยแล้วครับอยู่กับปู่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรา ทราบข่าวว่าปู่มีความฝันติดกัน 2-3 วันนะครับเดี๋ยวเรามา กราบนมัสการปู่ก่อนนมัสการครับปู่ครับผม
โอ้เจริญพร
ครับเดี๋ยววันนี้จะตามความฝันปู่ไปว่าปู่ฝันอะไรบ้างนะครั่บทราบข่าวว่าหลวงปู่ฝันนะครับ
หลวงปู
งวดที่ผ่านมาฝันแม่นมากแต่วันนี้ ทีมงานได้มาตามหลวงปู่ฝันหลวงปู่ฝันว่ายังไงบ้างครับ
หลวงปู่ฝันว่า กับแก่มันตกใส่หัว ตกใส่หัวมันกอบบ่ออกเลย หลวงปู่ได้จับออก จับมือออกอ่ะ จับกับแก่ออกจากหัวฝันว่า เขาเอาพระพุทธรูปมาให้ไหม
โอ้ครับ
พระพุทธรูปทองคำ เหรียญยมยมอยู่ งามงามเลย
ครับ
ว่าเป็นธรรมดาเลย พระพุทธรูปทองคำ
เพิ่นสิมาให้สิให้โชคกว่านี้แล้วเนาะ
เอา มาถวายปู่
ครับ
ปู่ก็ เลยเอาไปไว้หัวบ้านนอน
ครับ หัวมันนอนอยู่กุฏนี่บ่ครับปู่
นี่ยุกุฏนี่น่ะ เป็นพระพุทธรูปทองคำตี 3ตื่นขึ้นอ่ะ เสด็จขึ้นเข้าพระพุทธรูปมาให้ ตี 3
ครับก็สิเป็นโชคไงเนาะมีพุทธรูปนะครับ
ฝันเห็นพระพุทธรูป
องค์เดียวหรือยังไงปู่เป็นองค์เดียว
องค์เดียวองค์เดียว
องค์เดียว
เป็นพระพุทธรูปทองคำองค์เดียว
พระพุทธรูปทองคำองค์เดียว
เขามาให้เมื่อคืนนี่
เอาเมื่อคืนนี่
ตี 3
อ๋อ
เขามาให้ตี 3เมื่อคืนนี่
ครับ
เขาให้ตี 3
ตี 3ตี 3ตี 3เมื่อคืนนี้
ตี 3เมื่อคืนก็สิก่อนสิแจ้งเนาะ
กันที่แจ้งเลยหลวงปู่คือมันก็ตี 3มันก็เป็นมือใหม่แล้วตี 3อ่ะ เป็นมือใหม่เพราะว่าหลวงปู่ฝันว่ามันฝันติดต่อกันมานี่3งวดแล้วเด้นี่ ติดต่อกันติดต่อฝันแบบนี้มันก็บ่ พลาดแล้ว
ครับเป็นหนาพรรษาเนาะมันเป็นหนาพรรษา
เข้าพรรษาเลย
ครับขนาพรรษานี่ปู่คิดว่าบ่ค่อยพลาดแม่นบ่ครับตามที่ติดตามปู่มาเนาะ
บ่ มันพลาดหน่อย
พลาดหน่อยเนาะ ครับสำหรับงวดนี้ปู่ได้แน่แล้วบ่ครับตัวเลขเป็นตัวใดแน่ครับคือจังใดครับ
594 3ตัวเลย
594
594
594ท่านผู้ชมจดจดจดครับ594
594
594
594นี่ผู้ตีเอามาจากตัวไอ้ความฝันบ่ครับ
ความฝัน
ฟันจากไหนปู่ให้94
594นี่ตีมาจากความฝันไหนครับ
ผู้เฒ่านี่มันเป็นเก่าอยู่แล้วเนาะมันยิ่งมันก็ต้องเป็นซีนี่มา
คือน้ำผ่ามาครับที่ปูตีให้นี่
น้ำพระก่อนน้ำโยมกัน594
594
คันมันกัดแก้ก่อน อันกัดแก้ตกใส่หูปูนี่มันก็เป็น5
เป็น5
เป็น 3ก็ได้
เป็น5เป็น3ก็ได้อ๋อ
กับแก้เพราะว่าหลวงปู่ก็จับหัวจับกับแก้ออกจากหัวเดี๋ยวมันบ่ออกเด้อ
มันบ่ออก
เหนียวบ่ครับ
มันเหนียวมัน
บ่ติดหัวปูอยุ่นบ่
ติดหัวกับติดหัวอยู่หั่นแหละ
ดึงก็บ่ออก
ดึงก็บ่ออก กับแก้
กับแก้ตกใส่หัว
ใส่หัวปูอะ
กับแก้กับแก้
อาจสิออกเลขกลับก็ได้
อาจจะเป็นตัวกลับเนาะ
อาจจะเป็นตัวกลับก็ได้ครับ
มันมัน7มัน7
ครับ
มัน997บ่ หัวพัน997มันจะออกเป็น79บ่ที่นี่ กับแจ้
799ไปสั่นนะกลับแจ้แก้
ที่เขาตีกันนี่เป็น
หลวงปู่คิดว่ามันสิ
ตุ๊กแกนเขาตีจังได๋ฮะ ในตำรานี่
ลูกแกมันก็เป็น7อยู่แล้ว
ตุ๊กแกก็เป็น7เนาะ
7อยู่แล้ว
7กับ1ตัวเดียวกัน7กับ1ตัวเดียวกันนะครับ7กับ1ตัวเดียวกัน กับแจ้
กับแก่เลย
กับแจ้
มันจับถึงหัวปูนี่บ่ออกเลยเด้
7 7บ่
กับแก่มันมี7
กับแจ้มี7ดิ เดี๋ยว
เจ็ดมันสิอยู่ทั้งหลังล่ะคิดว่าปู่ว่า ปิดเจ็ดมันสิอยู่ทั้งหลังเลขเก้าก็มันก็บอกว่าถูกมันบ่ล่ะ
อืม
งวดความมันออก99
อ๋อก็97งวดพัน
997
997
ครับ กับ98
ครับ98ปู่ก็ให้ เข้าอยู่ในเนาะงวดก่อนเนาะเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวมาสัมผัสเนาะกัน
เข้า
FC ท่านใดที่ตามอยู่นะครับผมมีตัวใดอีกนะครับ ปู่ต่อไปนะครับ ปู่ที่ปู่ฝันได้นะครับ
อ๋อฝันได้หลวงปู่ก็มี53
53
49
49 94
60 60
60
83 38อ่ะ
83 38นะครับ นี่เด้อครับ FC นี่
มี53 94 60
มี60
83ต้องกลับเด้
ต้องกลับนำ
ต้องกลับ
แต่ตัวที่ปูมักที่สุดนี่ครับเป็นตัวใดครับปูที่ปูมักคิดว่ามักที่สุดเลยนะครับผม
ในใจปูเนี่ย
ในใจเลยนะครับ ที่ปูว่ามักที่สุดเลยนะครับ
เอาในใจ 60กับ80อ่ะ
60กับ83บ่
83อ่ะ
เออ 6083
83 60 83
60กับ 83
ที่ปูมักที่ปูชอบตัวเลข
60กับ 83
เต็มร้อยเลยนะ
เต็มร้อย
เต็มร้อย
มักเต็มร้อยเลยบ่60กับ83เนี่ย
6 กับ9ตัวเดียวกัน
60
เนาะปูเนาะ6กับ9ตัวเดียวกัน
แม่น
60กับ83ปู่ก็มักหลาย
60 กับ 83
60กับ 83
เดี๋ยวนี้ มันต่ำอยู่นี่ต่ำใจอยู่นี่
คือทำอ๋อ
<laughs> เด็ก
คือถือใจฮะเธออ่ะ
ถือใจอ่ะ
ถึงใจชอบที่สุด
ครับ
ชอบ
ชอบที่สุดนะครับผม
ก็คือ 60กับ83
83
60กับ83นะครับสำหรับ FC ท่านใดที่ฟังภาษาอีสานไม่ออกนะครับผมก็จะ ใช้ภาษากลางนะครับผมปู่ชอบที่สุดก็คือ6083เนาะ
แม่น
083อ่ะส่วน3ตัวนะครับปู
3ตัว594
594นะครับผมส่วน3ตัวของปู่ทองคำนะครับชอบ594นะครับ
594
594นะครับสำหรับ FC นะครับผมสำหรับ FC ทุกท่านเด้อครับผมสำหรับตัวเลข <coughs> ของปู่นะครับ เบอร์โทรปู่มีเบอร์ใดนะครับเบอร์โทรค่ะมีญาติธรรมเพิ่นอยากสิร่วมสิทำบุญทำหยังนำนะครับเบอร์โทร
ไหนพี่พันธุ์ เขียนให้ผมนะ
นะครับ
065 103 1739
ตัวเดียวกันไหม
ครับ 0651031739นะครับผมเบอร์โทรหลวงปู่ทองคำเด้อครับเด้อ เบอร์โทรหลวงปู่ทองคำนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับผมที่อยากจะโทรมาสอบถามนะครับหรืออยากจะร่วมทำบุญนะครับผมก็โทรมาทางปู่ได้เลยเด้อครับผม
เขียนตัวนี้ ไหนปู่ผมขอหน่อย บอกแต่สองดอก เอาอย่างนี้
นะครับ
นี่ครับผมสำหรับตัวเลขของหลวงปู่ทองคำในงวดวันที่ 16 กันยายน 63 นะครับ
ปูคิดว่ามันเข้าแล้วน่ะเพราะว่า
เข้าปู่เดี๋ยวปู่ขอปากกาจักหน่อย
มันมีคนเอาพระพุทธรูปมาถวายไหม เข้าแล้วนี่
คือตัวเลขตัวนี้แน่นอนบ่เคลื่อนบ่แปลง
แม่น บ่
จะมี60นำนะปู่
60
594
แค่นี้บ่ปู่ที่ปู่เขียนให้
53
มี
<coughs>
94
แค่นี้
มีแค่นี้บ่ปู่
60 83 นะครับ
มี
มีเพิ่มบ่ปู่
อันนี้ก็คือเป็นเบอร์โทร
บ่ ได้เพิ่น
บ่มีแค่นี้อ๋อ
ของหลวงปู่นะครับด้านล่าง นะครับเบอร์โทรของหลวงปู่นะครับด้านล่าง
มี60เพิ่มมานำนะเลขปู่ที่ชอบหลายท่านนะครับปู่ก็
065
ให้มาแล้วนะครับสำหรับ FC ที่ รับชมอยู่นะครับเดี๋ยวแอดขอสรุปตัวเลขปู่ให้เลยนะครับเลขที่ปู่ชอบนะครับเลขที่ปู่ชอบก็ ที่ปู่ชอบจริงๆก็มีที่วงกลมไว้นะครับก็มี83กับ60นะครับ83กับ60เพราะปู่ฝันว่า ตุ๊กแกนะครับตุ๊กแกตกใส่นะครับ ตกใส่แล้วแกะไม่ออกนะครับคุณผู้ชมนะครับปู่ก็ตีเป็นนะครับตีเป็น594 594นะครับแล้วก็จะมี
เก่า
53แล้วก็94ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เป็นตัวนี้เด้อ
นะ
เป็นสอง
ญาติธรรมที่อยากจะ โทรสอบถามปู่ก็โทรมาได้นะครับเพราะปู่ อนุญาตแล้วนะครับนะก็เบอร์โทรก็0 6 5 1 0 3 1 0 3นะครับ 739นะครับ
ที่หนึ่ง
ยังนี่แหละ
0 6 5 1 0 3 1 7 3 9นะครับคุณผู้ชมนะครับเลขก็ประมาณนี้นะครับในส่วนตัวเลขอื่นๆนะครับเดี๋ยวก็จะติดตามให้ ย้ำนะครับปู่ชอบมากที่สุดนะครับเกือบร้อยนะครับนะเลขตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ฝากแฟนๆช่องนะครับก็เป็นแนวทางในการนำเสนอนะครับคุณผู้ชมนะครับเราก็ติดตามให้แล้วนะครับ FC ที่ต้องการเลข ปู่ทองคำนะครับอยู่จังหวัดอุดรธานีก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่ออยู่ที่ไหนนะครับก็บอกว่าอุดรก็พอนะครับคุณผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยว ติดตามขอพรจากหลวงปู่เผื่อมีโชคมีลาภนะครับคุณผู้ชมครับรับพรพร้อมกันครับ ปู่ให้พรญาติโยมเนี่ย
ปูมั่นใจจังไงครับปูมั่นใจบ่
มัน
มั่นใจในตัวเลขที่ความฝันมาครับปู
แม่นมั่นใจในความฝันของหลวงปู่นี่เขาเอา ขึ้นสุดท้าย เขาพระพุทธรูปมาให้ สีทองนี่ สีทองงามก็อย่างนี้
พระพุทธรูปปางใดครับปู
พระพุทธ
เป็นพระพุทธรูป
มันพระพุทธรูปทองคำเนาะ
พระรูปทองคำ
แต่ว่ามันมีเจ็ดเสียนอ่ะ
เจ็ดเซียนอีก
พระพุทธรูปนะ
เจ็ด พระพุทธรูปทองคำเจ็ดเสียนอ่ะ
เจ็ดเสียน
โอ้โหทองคำเจ็ดเสียน
มันที่ 7997ซะบ่
ครับเป็นไปได้เป็นไปได้
มันบ่แน่เด้เนาะตัวเลขเนาะ
มันก็สิ มันก็เป็น <laughs> มันก็เปลี่ยนไปได้อีกแล้วมันสิอยู่เจ็ด
เนาะปู่
คิดว่ามันถึงอยู่ทั้งหลัง
งวดนี้จะมาเจ็ดจะมาข้างหลัง
ทั้งหลัง
หลักหน่วย
อภิวาทนาสีนิสนิจังพุทธาปจายโนจตารโอธรรมังวัฏันติอายุวโนสุขังพาลัง ขอให้ญาติโยมจงสำเร็จสำเร็จนะสาธุ
สา
สาธ
ธุ
ุ สำหรับคุณผู้ชมครับนี่ก็ ตัวเลขของปู่ทองคำนะครับซึ่งท่านก็รับฝันต่อเนื่องมานะครับ นะต่อเนื่องมา 2-3 วันนะครับก็ท่านก็สรุปตัวเลขมาแล้วนะครับท่านก็ให้ตัวเลขมานะครับที่ท่านชอบตัวเลขจะออกที่ความฝันของท่านยังไงหรือ อย่างไรนั้นก็ คุณผู้ชมก็ลองไปตีด้วยก็แล้วกันนะครับก็ท่านก็ตีประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมนะตัวเลขของท่านนะครับ นะดูให้ชัดๆเนี่ย ไม่ค่อยชัดนะครับเขียนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็เลข3ตัวของท่านเลข3ตัวของท่านก็มี594แล้วก็53นะครับคุณผู้ชมแล้วก็94นะครับก็ จะมี83ก็จะมี06ด้วยนะครับเลข 06นี่ เลขของปู่ใกล้เคียงกับเลขตรงกันกับเลขปู่388ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคุณผู้ชมตัวเลขก็มีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางของคุณผู้ชมที่จะเลือกซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมนะครับก็เป็นแนวทางก็คืออาจจะหลายท่านอยากให้ตามก็แอดได้ตามให้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะตามให้แล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แอดเดอร์เป็นกำลังใจให้นะครับคุณผู้ชมครับ ทางวันนี้ถูกก็เดี๋ยวจะตามให้อีกนะครับคุณผู้ชมครับ ขอให้คุณผู้ชมนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ขออนุญาต จบแค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตามตัวเลขของจังหวัดอุดรต่อนะครับไปหลายที่นะครับวันนี้นะครับสาธุสาธุเฮงๆรวยๆเด้อครับคุณผู้ชมครับสาธุสาธุสวัสดีครับผมหลังจากออกพรรษาปู่จะไปทางไหนต่อครับ
จะไปเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆไปทางร้อยเอ็ดพุ่นละ
ไปทางร้อยเอ็ด
ทางร้อยเอ็ด เดินธุดงค์ไปเรื่อยๆเพราะว่ามันมีมันตะกอแล้ว
อ๋อเจ็ด
จะเดินธุดงค์ ไปโปรดญาติโยมที่ทางร้อยเอ็ด
ทางร้อยเอ็ด ตั้งใจไว้จะไปทางร้อย
ตั้งใจไว้แล้ว
ไปเรื่อยๆปู่
ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าพรรษาลาพระเจ้าหมดละ ขอให้ญาติโยมให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้ได้ควบมุ่งมั่นปรารถนา ให้ทุกประการสาธุ
สาธุหลวงปู่จะไปจะหาเจอบ่นี่แต่กันได้เลขได้เลขก็อย่าลืมเด้อปู่เด้อ
จะไป ทาง ร้อยเอ็ดพุ่นละ
เบอร์โทรน่ะมันอยู่ใกล้กันแล้วหอยามไปนั่น
สาธุสาธุ
คันเวลาไปเฮ็ดหยังมันก็จะได้